สวัสดีครับ ผมช่องไอปาด1994นะครับ วันนี้ผมก็ได้สั่งสินค้านะครับ เป็นสินค้าออนไลน์เนาะ ก็นี่จะเป็นตัวหม้อน้ำนะครับ ใส่ในนิสสันมาร์ชนะครับ อันนี้เป็นหม้อน้ำแท้ เอ้ยมันไม่ใช่หม้อแท้หม้อน้ำของยี่ห้อของDensoนะครับ ใส่นิสสันมาร์ชเนาะตั้งแต่ปี 2010 ขึ้นไปนะครับ เดี๋ยวมาดูของข้างในกันนะครับ นี่นะครับเขา ตั้งแต่แพ็คมาแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวลองแกะ ให้ดูขอบๆนะครับ ก็อันนี้ 1650 นะครับ ของใหม่เนาะก็อันนี้ยังไม่ได้เรียกอะไร ยังไม่ได้ลองแกะดูนะครับมาแกะดูพร้อมๆกันเลย ถือโอเคครับการแพ็คเนาะ มีนี่ใส่มาให้ด้วย ก็ตัวชิ้นงานนะครับ เดี๋ยวจะมาพูดให้ฟังว่าเป็นยังไงบ้าง รู้สึกเหมือนไม่ผ่าน QC หรือเปล่านี่ แปลกๆ <laughs> อันนี้คือด้านบน นี่ครับมีรอยคีบ หน่อยนะครับแต่ก็โดยรวมก็ไม่มีปัญหานะครับ นี่ก็มี น่าจะเจอจากการขนย้ายหรือเปล่า วันนี้ก็โอเคนะครับ ปกติดี ครับก็อันนี้ก็เอามารีวิวให้ดูกันนะครับ ราคา1,650นะครับ อีกฝั่งหนึ่ง ก็ถ้าของแท้ก็ 2,000 กว่าบาท ก็งบน้อยก็ จะประมาณนี้แหละครับ ก็โอเคนะครับ แล้วไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ